สวัสดีค่ะ พบกับช่องความสุขของกุ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะชวนเพื่อนๆมาทำเกี๊ยวทอดไส้หมูค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาบอกเทคนิคการทอดเกี๊ยวด้วยนะคะ ว่าทอดยังไงให้กรอบเหลืองฟูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาตำสามเกลอกันก่อนนะคะ ก็จะใช้กระเทียมไทยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เม็ดพริกไทย หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปอีกสองต้นนะคะ กุ้งจะตำเขาให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาตัวสามเกลอตัวนี้นะคะ ไปผสมกับหมูสับของเราค่ะ วันนี้กุ้งใช้หมูสับติดมันนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ ใส่สามเกลอลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสนะคะ อีก หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปอีก หนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเราคลุกส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมลงไปอีกนะคะ อีกสามต้นค่ะ ในส่วนของต้นหอมนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับรสได้ตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักตัวไส้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวแผ่นเกี๊ยวกันค่ะสำหรับแผ่นเกี๊ยวนะคะ กุ้งใช้ตัวนี้ค่ะ ของตาผึ้งนะคะ แผ่นเกี๊ยวตาผึ้งนะคะ เราจะใช้ได้ทั้งต้มแล้วก็ทอดเลยค่ะ กุ้งซื้อมาในราคา ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ห่อนี้จะมีอยู่ ห้าร้อย กรัมค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะแปะลิงก์ช่องทางการติดต่อให้เพื่อนๆดูใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาห่อเกี๊ยวกันค่ะ เราจะเอาเกี๊ยวด้านที่เป็นแป้งนะคะ อยู่ด้านในนะ แล้วก็ใส่ไส้เลยค่ะ ใส่ไส้ก็ปริมาณตามความชอบเพื่อนๆได้เลยนะ ไม่ต้องใส่หนามากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะคะ ถ้าเราใส่หนามากเกินไปเนี่ย ไส้เขาอาจจะไม่สุกได้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำค่ะ ตรงหัวมุมแบบนี้นะคะ สองมุม เดี๋ยวนี้เราจะพับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็กดด้านข้าง ให้ติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไส้ลงไปนิดนึงนะคะ ให้เขาแบนๆนิดนึง ไส้เขาจะได้สุกได้ง่ายๆค่ะ วันนี้กุ้งทำเกี๊ยวอยู่ที่ แปดสิบ ชิ้นนะคะใช้แผ่นเกี๊ยวอยู่ที่
กุ้งจะใช้
แปดสิบ แผ่นนะ แล้วก็ตัวไส้เนี่ยยังเหลืออยู่นะคะไส้เราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ
ตัว
แล้วก็เอามาใช้ในครั้งต่อไปได้นะคะ ตอนนี้เราห่อเกี๊ยวเสร็จแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันค่ะ ทีนี้เรามาเตรียมน้ำมันทอดนะคะ เวลาทอดเกี๊ยวต้องใช้น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ในการทอดเกี๊ยวค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ สีเกี๊ยวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ พยายามพลิกกลับไปกลับมาเรื่อยๆนะคะ พอเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนี่ย เราก็ตักมาพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ อย่าปล่อยให้เขาเป็นสีเหลืองเข้มเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เรามาพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันเนี่ย สีเขาก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ทอดเสร็จหมดแล้วนะคะ แปดสิบ ชิ้นพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ให้เขาคลายความร้อนอีกนิดนึงนะคะ แล้ววันนี้กุ้งจะมาใส่ถุงให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำขายดูนะคะ แล้วก็อยากจะมัดใส่ถุงขายเป็นถุงถุงละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะคะ วันนี้กุ้งก็เอามาลองทำให้เพื่อนๆดูนะ ก็จะมีถุงนี้ค่ะ ถุงแกงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวเกี๊ยวลงไปค่ะ ประมาณ สิบสอง ชิ้นนะคะ แล้วเราก็มัดปากถุงให้พองๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถลองนำเอาวิธีนี้นะคะ ลองไปทำตามกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูเกี๊ยวทอดไส้หมูของกุ้งในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ